แถบนี้เป็น ดงตาล ตอนนี้เขาตัดไปตัวหนึ่งเหลือแต่ตอแล้วนะเหลือแถวหนึ่งแล้วก็ปลูกใหม่ด้วย แถบทะเลนะเป็นของ พัทยานะครับดงตาล เดี๋ยวจะไปดูตลาดกันนะครับ ตอนนี้เรามาเดิน ตลาด ดงตาลนะชื่อตลาดดงตาล ชายทะเล ตลาดเหมือนกับเป็นถนนคนเดินตลาดแบบชั่วคราวนะ ของเทศบาล ดูของ มีก็ไม่ต่างกันกับ แถวบ้านเรา มีไก่ฉีก
แม่กระสุนหนูกระปุน
อะไรแล้ว
มันกระสุนหนูกระปุน
เจออะไรสะดุดแล้ว
มันกระสุนกระปุนได้ไหม
มันคืออะไร มีไส้
ด้านหลัง
คิม
น่าจะแพงอยู่
บับ มีไส้คิมอ๋อของเกาหลี
นะคะ
มีไส้ คิมบับโอ้โห เป็นอะไรที่เด็กๆอยากกิน ก็มีหลายรสชาติ ถูกใจคนรุ่นใหม่ ของเกาหลี แต่วันนี้เราจะเดินเลาะนะ ผัดไทยนะ ยำหัวปลี อันนี้ไก่ตะไคร้ คิด ลองดูไก่ตะไคร้ไหมสักไม้ ชิมดู มันจะเป็นยังไงไก่ตะไคร้ เดินกินเลยเอาชิ้นนึง พี่ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับ ไก่ตะไคร้นะครับ
หยิบเอาเลย ลองหาปลาหมึกย่าง
แปลกๆนะลองชิมดู นี่ได้แล้วครับไก่ตะไคร้ เมนูลองชิมนะครับ ทางนี้ก็ปอเปี๊ยะทอด โอ้ย อันนี้น่าจะเป็นร้านค้าที่เขาจองไว้ทำไมนะ
น่าจะเช่าที่
เนี่ยแล้วก็ไปนั่งกินอะไรเงี้ย เป็นลักษณะที่นั่งกิน น่าสนใจนะ
ลองหาปลาหมึกย่างอยู่
อันนี้อะไรเอ่ย
ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่
เอาอยากกินก็ซื้อเลย โอ้จิตแถวนี้น่านั่ง อ่าวดงตาล มีหินครับ ก็ทำไว้ที่นั่ง
ก่อนได้นะคะ เอามาให้เราเนี่ยไหม
อ๋อ
1 บาทแล้วขอนะเราเล่น
โอ้ขนม
ข้างตรงล้าง
ตอนนี้เดินเร็วอย่างเดียวนะครับ
ล้างจาน ตัวกันแทงอยู่
บอกผู้การขับเลย
น่าเล่นมากน่ามานั่งเล่นกีตาร์เล่น
ไปทางนี้ต่อแล้วไม่จะเดินกลับ
ไปสุดเลย ไปสุดเลยเราไป เราไปล็อกแรกก่อน แล้วก็มาล็อกสองขากลับ มีแมลง ร้านไทยๆนะ
ฉันเห็นแล้วแกวนซ้ายไปเลยวนซ้ายแล้วก็วนขวาสุดทางเลย เอาแล้วพี่ไม่ได้เหรอกระโปรงเหรอ ของเด็กก็มีนะคะ ซีฟูอันหมูเด้งมีนะคะ
จีจากชิมปะ
ไปหามันทำไมละแมว
เอาไก่มา กับตะไคร้ใส่กัน
จริงดิไม่มีหมึกย่าง
แล้วก็มาปิ้ง เอาไก่แบบสับ น่าจะหมดแล้วนะ อืม อันนี้เป็นล็อกท้าย ส่วนมากก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มมานั่งกินนั่ง นมเย็นชาเย็นข้าวเหนียวนม
ข้างใน หัวใจที่สั่นไหวทุกครา เธอได้ยินเหมือนกันหรือไม่
ก็จะมี
มันคือเสียงเตือนของหัวใจ ทุกครั้งที่เรานั้นไกล เสียงหัวใจของฉัน
30 บาท
นี่เจ๊ เออไปนั่นละ ฮะ เหรอ อ๋อ เรามาแล้วนะทางนี้
จะมีมันจ้อง
อ๋อ ทางนั้นเป็นที่นั่ง นักเรียนมานั่งแถวนี้เพียบเลย น่ากินมากขนมปัง พี่เบสก็ยังกินกุ้งเหมือนเดิม <laughs> ไม่พ้นกุ้งอะไรกุ้งแช่น้ำปลา
เลือกเลยค่ะแล้วเป็นอะไรดีคะ น้ำปลากวนเดี๋ยวแยกไปนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ด้านใน ค่ะ
นี่ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ให้เช่า เช่าเราก็ไปนั่งอย่างนู้น เออ
เดินไปทาง
อ่าวดงตาลนะครับ
ไม่มีอะไรจ้า
มาถึงตรงนี้ก็ต้องชักภาพหน่อย ได้อีกหนึ่ง ที่จะไปนั่งกินนะครับ ไอ้เส้นนี้ก็ จะมีร้านค้านะมาให้นั่งเนาะเช่านั่นนี่เนาะ น่าจะ30-40 บาท
โขดหินนะ มันบังวิวเขา
นั่งแถวนี้ก็ไม่ได้แล้ว
ส่วนมากมันจะมีแต่เด็ก
เออ โขดหินก็ต้องอยู่ซีกโน้นไง
มันวนไม่ได้นะนี่
อ๋อวนได้ไหมทางนั้นเข้านั่นอ๋อทางนั้นได้อยู่
อะไรอ่ะ
ไปลูกไปเลย
เดินได้
เราเดินนะ ได้ อ๋อเขามาจัดเป็นร้านค้าตรงนี้เลย เออเข้าไป เดี๋ยวนะลูกอย่าเพิ่งไปเรามาดูแถวนี้ก่อนไหม นี่ครับหิน เดินต่อเรายังไม่มีอะไรที่ จะไปนั่งกินเล่น โอ้ไก่ นั่งกินริมทะเล
เนื้อโคก
เมียจะแบบนี้
ไอ้เวทเราจะ ช้าๆลูกรอแม่ เห็นอะไรสะดุดตานี่ตอนนี้เริ่มไปหาซื้อแล้วนะ รอบสอง นี่ไง เวทหมูปิ้ง ไก่ปิ้ง เดี๋ยวเพิ่งนี่ สักหน่อย เอาต่อ พวกอบเนยอันนี้ ไส้หมูอะไรอะไส้กรอก โอ้โหโทษทีลูก เอาได้แล้วแต่ เอาเลย เราเลาะนะครับ นี่เป็นเส้นหลังแล้วนะเส้นหลังเส้นติดทะเล อ่าวดงตาล น่านั่งมากลมเย็นสบาย ของกินนั่งกินเลยชิวๆ ขนมไทย สุดแล้วนะสุดแล้ว
เอาสองตัวไว้ก่อนยังเอา
เราจะหาเสื่อมาปูแถวนี้แหละนะ คนก็นั่งกันเนี่ยในนี้เราสงสัยจะต้องมาแถวนี้แหละนะ ชิวๆเราได้แล้วนะครับได้จุดแล้ว กินเลยครับของใครของมันไป นี่ เราเลี่ยงอาหารทะเลนะครับ <laughs> กินมา2 วัน นี่กับบรรยากาศ ชิลๆมีเพลงให้ฟังทางนู้น
ลองพออยู่นะ
นี่พร้อมกับลมทะเลเย็นๆ เรามานั่งดูตรงที่ตาแกตกปลานะได้ปลาหมึกมา2 ตัวแล้วนะ โอ้ตาเนี่ย เพลินๆเลยนะเนี่ย
ล็อกที่สอง โยน
เย็นมาเริ่มได้นะครับโอ้สุดยอดนะตา
12 ชั่วโมงอยู่ เออมากนะ12 ชั่วโมง แต่ว่าอันนี้มันก็ไกลเพราะว่าตะกี้มันไปหอดบ้านฉางระยองมาแต่